มาแล้วครับ อันนั้นครับ จวดนี่จวด น้ำกัน พี่น้องน้ำกัน บรรยากาศช่วงเลี้ยงครับตอนนี้เขาสกูตเตอร์ <laughs> ยังก่อเฮิน เครื่องร่อนบินดิ นี่ครับ เอาละครับวันนี้ก็มาทงหนองครับ พี่น้อง วันนี้ก็ เราจะมาสอนกุ้งครับ ไอ้กระบะภาษาสองคนครับ นี่ภาษากับมาแล้วครับเราจะลงไปสอนกันนี่ครับโมงนี้แล้วครับสองสักสองสามบาท สิได้พอกินบ่ครับ เอาพี่น้องขอดำเนินการกันครับ เอาละครับเดี๋ยวขอสอนจักบาทกัน นะครับพี่น้องตามมา โอ้ดีแล้วนี่เริ่มแข็งกันได้แล้วโอ้แต่ว่าตรง นี่ครับมึงเป็นสองบอกของไหมครับตัวเป็นของหามด้วยว่ากินกุ้งมันจับผม เดี๋ยวปลาเงี้ยกินกุ้งเออ มาเห็นไหม ไอ้น้องสอนกุ้งครับเอากินเลยมาคนคนไทยพี่ดูให้มัน อันนี้เลยน้ำการยิงละ ไม่น้ำ นุ่มไป ก่อนนะ เอาละครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจ การสอน เป็นไง นี่ครับ มาแล้วครับนี่ กุ้งสดๆครับ ออกจากหนองเลยครับ เป็นลุงเดียงลุงเดียงเลยครับนี่ งามครับ จากหนองนี่ครับ ปลาห้องครับ ใส่พริกครับ นี่เป็นข้าวคั่วครับ ใส่ไปเลย นี่พริกครับ ใส่ไปก่อนเลย อืม ชูรสครับชูรส ใส่หลายแซ่บหลายเขาว่าครับ นี่ครับมาแล้วครับพี่ของเขาครับ กุ้ง กุ้งไปแล้วครับ มาพี่น้องมา พวกเครื่องกับยุข้างล่างเลยครับ ที่นี่เขาใส่ น้ำปลาร้าครับ อ่าปลาร้า แม่ปูจ๋า รสแซ่บครับ ตืดอ่าเต็มเต้นแล้วครับ วันนี้ก็น้ำปลานิดน้อยว่าต้องใส่หลายพอน้ำเค็มแล้วครับ ที่นี่มันดินแล้วครับเต้นว่าครับเห็นเต้นไว้ นี่ครับเห็นเต้นแล้วมั้ครับ เห็นดงดงดงเดียงเลยบัดนี้ครับ บักนาวครับ
โคโยตี้
นี่ กุ้งโคโยตี้ครับมืด ให้มันเปียกมาน้ำใครสะใจ ครับบ้านสมๆน้อย นี่ครับสามหน่วยเลย ปึ๊บ ทีนี้ก็ เขย่าครับ เขย่าหน่อย เอาคน ก็ได้บ่เขย่า เป็นไดครับบ้าน มาครับ กุ้งเต้น กุ้งโคโยตี้ แซ่บๆครับ มาแล้วครับ อันนั้นครับ ตรวจมีอย่างตรวจ สวัสดีครับ สวัสดีน้องครับมื้อนี้ เอาแบบ กุ้งเต้นครับมื้อนี้มากุ้งโคโยตี้ครับ
แบบสดๆนะ
เดี๋ยวสดๆเลย
หลายชีวิตอยู่ครับมื้อนี้หลายชีวิตอยู่
มา
<laughs> ผมหลายหลายชีวิตอยู่
นั่งอยู่ยงดงเลยครับนี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวจริงนึงนึงนึงนักอยู่นี่ครับลงหันไหนครับฮะ ใส่ด้วยครับพี่น้องกว้างไป อืม กุ้งมันต้องแก่เขา
มาฟาดกันครับมาฟาดกัน
มามาครับพี่น้อง นะกับบาโลซายก่อนเลยครับ รายงานตัว อืมไม่ได้ใช้น้ำปลาเนี่ยมัน ใช้แต่ปลาแดก อืม เวลาปลาแดกมันปรุงมาแบบพิเศษ อืม เอาว่าเป็นหยังครับแต่เพื่อเขา อืม ให้พี่น้องมา เดี๋ยวครับ เป็นไดบ้างสาบสาบ รายงานพี่น้องเนี่ย
สุดยอดนะครับสุดยอดอยู่ครับ
อืม
ไปสอนมองแลนครับแลนดู
<laughs>
<laughs> ไปสอนสอน
นี่ผักกระโดนอยู่เลย มันดอดต้นไหน กระเดาไหม
อ๋อ
อืม นะเขาก็สาบเดียวผักกระโดนมา ครับตั้งสองสามหยอดเนี่ย จะให้เบ้าสาบเดียวผักกระโดนมาครับนี่ข้างบ้าน ครับ เดี๋ยวผมนั่งถามแป๊บนึงครับ อืมเข้ากันนี่ยัง อ่าครับผักกระโดน
นี่เขาว่า
ผักกระเดา
กระเดาไปครับ
อืม
ปลาไข่คะเน่ครับปลากระเดา
อืมฝาฝาเข้ากันเนาะอืม มาได้อ่ะ เอ้า เอา เจ็บเข้าไปห้อ โอ้รสชาติแซ่บเจ็บกินน้ำหันไว้ครับดีครับ ห่อได้ครับเนี่ย เห็นป่ะรสชาติ
หัวเมียงครับหัวเมียงครับเนี่ย
อ่าทำห้อมอย่างครับ
ใบย่อมหรือหัวเมียงเลยนะครับเนี่ย
โอ้
ทำเมียงข้าเนี่ย
นี่ครับ
ทำทำเมียงข้าต่างหากนะ <laughs> มาไปซื้อ
เออ โอ้ หูเด้อมัน ใบกระโดน เข้ากัน ครับก้อยกุ้งครับ
ไม่รู้พ่อพ้นกับเราแล้วครับเนี่ย
ก็ กระโดนกระเดาเนี่ยครับอืม นะมันได้มันแสบไปเลย อืม ยอดเขียงคงสิแสบไปเลยน้องผมว่า อืม นะครับสายจวดสายจัด เดี๋ยวว่าหูเจอกัน งานนี่ ขาดทุนไม่ว่าขอให้ได้หน้าเป็นพอครับ ครับ ไปเลย เนาะเขาทานนี่ไหมคุมวายไหม เดี๋ยวมันน้อยเนาะพักกระเดาโดนเอามือไหมมือหลังไปหาโขกเขา
มาเลย
อืม เพราะว่าขวดเส้นแง่แซ่บเลย เห็นปะ
แง่เนาะคือเหรอครับเนี่ยมันเถียงมันเนาะ
อืม ครับ
ใบหวานนี่อูบแน่น้อย
เว้ย
ผักอีตูผักกีฬาอะไรเนาะทำให้ผักกีฬาไงเนี่ย
ผักอีหลาผักอีหลาเนี่ย
<laughs> กีฬาใบกีฬา เขาพักกันอีตู้ทงนะครับเนี่ย โอ้ยจน บ่รู้มันสั้นจริงๆน่ะ
อันนี้ใบ
จำหูลิงนะครับ
บ่มีใบอ่อนเอาใบแก่ ลองมึงมันกินได้บ่ใบแก่ ครับ อืมยำกินพวดพวดมันเป็นไง ควายตรงว่าก็กินตัวอืม อันนี้ผมเป็นควายเลยครับ
ทำไมกินด้วย ไม่กินด้วย
อืม แซลมอนนะครับบ่ <laughs>
มันดื้อ
จัง จังอยู่ บ่อ่อนไปไหนเพราะว่าก็แซ่บ มาครับพี่น้องมา อืม จะไปหนา แซ่บอยู่ครับพี่น้อง โอ้แปลว่านี่กุกครับคนละกุก เพราะว่าคือ พริกถึงปลาแดกไปเริ่ม นอนแล้วครับ อืม
แต่คนนี่นั่งเผ็ดครับเนี่ยพริกเนี่ย
นะครับโอ้แซ่บแซ่บครับมัน สดสดจากหนองเลยครับพี่น้อง มือหลังมาหานี่พาเบ้าถึงเบ้าพาพาไปสอนพี่น้องเลยเนาะเบ้าเช้าเนาะ
อยากแข่งกันน้องครับทำงานอยากแข่งกันผมเนี่ย ไม่ทำน้องแล้วยัง ลูกลุง
อ่า
เดี๋ยวนะครับช่วง มืดมันทางอันนั้นเนี่ย จะตีหาผมแล่นเลย
ก้อยกับมีครับอืม ตับหมูกับมีอืม กุ้งกับมีครับ กินบ้านๆนี่นะครับบ่ต้องผู้เบาไทยบ้านครับโรซาครับอืม เอา โรซา บอกพี่น้องเนี่ยมีคนถามมาว่า บ่าวจามีเมียไป ตอบเพิ่นเนี่ย อืม
ผมไม่เคยมีเมียครับผมเมียมีภรรยามาผมมีหัน
อืม อ่า
ผมก็นาแดกี่แรกดำๆเนาะภรรยามาผมยันครับ
อืม อ่า
ผมก็โสดมาหลายปีแล้วครับตั้งเกิดพนะ
อ่า ครับ
โสดโดยกำเนิดครับผมผมโสดแล้วครับ <laughs> กันมาเกิดมาแล้ว
แจ้งข่าวครับนะแจ้งข่าวด้วยครับเด้ออ่ะ สำหรับเยี่ยมที่ถามมาว่าจะเรา ก็เบิ่งสภาพแล้วเนี่ยครับตอนนี้อะไร อืม โอ้ครับช่วงที่ครับผู้เบาข้างบ้านครับอืม เอาซะเบาจ่าครับ อยู่กับจะพากันไปเรื่อยๆครับก็จะเฮ็ดไปตามความเหมาะสมเนาะว่าท่านเนาะครับพวกผม พวกผมก็จะอยู่แบบนี้ละครับ
ผมไม่ได้ผิดพ่อรบนะครับผมนี่ก็ตามวิธีนะครับผมแต่ว่า
อ่า ครับ อ่า
ถ้าสัตว์สงวนผมก็สิว่านั่นหรอก
ครับ
ผมเลยไป
เห็นมันผิดเนี่ยจะบ่นั่นนะครับแต่ว่าผิดก็เตือนกันเนี่ยนะฮะกันครับอืม
มันว่าเอาเลยเอาเลยเด้อ
เยอะ อืมอย่าสุกกันเสียอุ้มน้ำข้างหลาย
นี่คือเสียงเมียงเด้อ
อืม
รอกันลงสร้างเนี่ย
อ่า
มีผู้ใดตัวได้ดอกเพิ่นว่า
ตัววางเลยล่ะบ่าวโรซาบอกบอกพี่น้องพวกนี้
ว่าอั่นเพิ่นว่าอั่นโอ้ยตัวกูลงสร้างนะมั้งเนี่ยเพิ่นว่าหาเสียงเมียงโอ้ยผู้ใดตัวเจ้าได้หั่นนั่นน่ะ นี่รอคนขึ้นสร้างแล้วเพิ่นว่า จำนั่นแหล้ว ลงมาแล้วอ๋อขึ้นตัวมันน่ะ อ๋อลงแล้วเนาะ เสียงเมียงว่างกัน มีคนใจอะ
ที่น้ำใจ โอ้อยู่กับบาโรซาต้องระวังนะครับพี่น้องเออเออ ไอเราอ่าน วรรณคดีหลาย ไอ้ว่าเท่าตัวคนลงสั่งบ่ได้ใช่ว่าตัวแต่คนขึ้นสั่งได้ใช่ว่าเอาเจ้าลงไปเบิ่งอยู่แล้ว เดี๋ยวข่อยสิตัวเจ้าขึ้นเห็นไหมเขาอ่านว่า บัดนี้เฒ่าเพราะฉะนั้นลงไปวันนี้เอา บ่บ่ก็สิรู้ว่าลงสั่งไปแล้วนะครับนั่นแปลแปลครับเพื่อจิตบ่ทันนะครับ โอ้ย ก้อยกุ้งครับวันนี้ครับ ยามพี่น้องไม่เห็นว่าเป็นกุ้งนี่ดีนี่ครับ ใส่พริกแดงใช่ไหม ส่วนมากับมือครับพวกกัน ม้วนๆครับพี่น้องอืม นี่ก็ถึง เวลา ล่วงเลยมาหลายแล้วครับจะได้อำลาไปจากพี่น้องไปก่อน มื้อหน้าก็จะว่ากันไหมครับกินสลับกันไปครับ ช่องอาจจะบ่ดังอาจจะบ่เด่น อาจจะว่าเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะครับ
แต่ว่าซอยกรุณาพี่เส้นซอยกันเด้อครับ
เอ
บัดห้าพี่น้องบ้านเฮาเนาะ
อ นั่นด
ผักหิวานบ้านบ้านเฮาก็มีนะครับเนี่ยมาเจ็บไปกินเด้อผักหวานบ้านเนี่ย
<laughs>
ประกันตรงแล้วเพิ่นวางซั่นเนาะผักหวานบ้านเนาะครับ
นี่ อยู่ บ้านบาโรซาครับหลังบ้านบาโรซาเป็นผักผักยังก่อบาโรซา
ผักหวานบ้านครับ
ผักหวานบ้านครับ
ผักหวานบ้านผักหวานป่าก็
อ่าใส่อ้อมใส่ขัวใส่
โอ้ได้เบิดเด้อครับเนี่ยดัดแปลงได้เบิดลวกก็แซ่บ
นี่นี่ครับ ครับ
ไปทอดไข่ก็มีเด้เพิ่นพาเฮ็ดเด้อ
ครับ อ่าถึงเวลาว่าคนเราสิให้บาโรซาเป็นคนไอ้ ไอ้ลาพี่น้องครับครับจบรายการนะครับนะให้บาโรซา
ถ้าว่าเป็นพระก็เอวังก็มีในประการฉะนี้ผมบ่ได้ว่าเป็นพระเนาะครับผมก็ตัวนี้ผมถือศีลมาก่อนแล้วนะ
อ่า อ่า
ศีลแปลว่าปกติเด้อ
ครับ
ผมจะไม่ ผมบอกนะ เพราะนี่ก็ เขาถึงนั่นแล้วถึงข้าวที่ว่าเขาสินั่นกันแล้วเขาสิไป เฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดหยังแน่เนาะลางเที่ยก็อยู่บ้านก็บ่เป็นหยังดอก
ฝากพี่น้องโควิดน้ำเนี่ย
โควิดนี่ มีนะครับผมยังมาอยู่โควิดมีแล้วครับโควิดอ่ะ
อ่า อ่า
วันที่เก้าเพราะว่ามันเชื้อไวรัส
ครับ
ไวรัสคือ ท่านเว้าไปเรื่อยๆครับผมก็สิเว้าไปเรื่อยละนี่ผมคือจบแล้วครับอ๋อจบแล้วครับผม
อ่า อ่าโอเคครับ <laughs> เบาไปหลายใจหั่งเอาโอเคครับเสมอแล้วมื้อนี้กะ
ขอสวัสดีครับ
ครับผม
มันหม่องลงเหรอครับ